สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็พบกับโทนอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับ จะเป็นตัวเครื่อง VMS Handheld นะครับ ศูนย์ สาม บี และเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเจ้าตัวเครื่องนี้สามารถทำอะไรได้บ้าง แตกต่างจากตัวเก่ายังไง มาครับไปดูกัน
Okay, let's go.
ครับ เรามาดูกันนะครับว่าตัวเครื่อง VMS ของเราเนี่ยครับ สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยครับ นี่เราจะมาเริ่มเข้าตั้งแต่โปรแกรม ใช้งานง่ายครับ เร็วด้วยเครื่องเร็วมาก ก็จะมี user password นะครับ เข้าใช้งาน การใช้งานตัวเครื่องเนี่ย ใช้ Wi-Fi หรือซิมอินเทอร์เน็ตก็ได้ ซึ่งสามารถใช้งานได้ง่ายมาก เราจะเริ่มจากการบันทึกการเข้าก่อน กดบวกที่ตรงนี้นะครับ อ่ะผมก็จะเสียบบัตร นี่ นี่ความพิเศษของตัวเครื่องก็คือสามารถอ่านเลขบัตรประชาชนได้เลย โดยที่เจ้าหน้าที่ลดระยะเวลาการทำงานได้เยอะมาก ก็เวลาคนมาติดต่อก็จะใช้เวลาน้อยลงปึ๊บกดอ่านบัตรนะครับ อ่า นี่ข้อมูลทั้งหมดก็จะขึ้น เห็นไหมครับ ชื่อผู้มาติดต่อก็จะขึ้นเลยเป็นชื่อผมเลย ข้อมูลต่างๆก็ขึ้น เราก็เพียงแค่ใส่เลขทะเบียน และทัชสกรีนตัวนี้ดีมาก ไวมาก อ่า ใส่อันนี้นะ ยี่ห้อรถ จุดประสงค์การเข้าพบนะครับ อ่า เรามาพบลูกบ้านเนาะ เซฟนะครับ ตัวเครื่องก็จะปริ้นสลิปกระดาษออกมานะครับ พร้อม คิว อาร์ code อ่า เรามีเครื่องตัดกระดาษพร้อมนะ ในปรินเตอร์ นี่ เราก็จะได้ข้อมูลเข้ามาว่า หมายเลขรายการที่เท่าไหร่ เวลาเข้า บ้านเลขที่ที่เข้าพบนะครับ เลขทะเบียนรถ ยี่ห้อ จุดประสงค์มาทำอะไร ผู้มาติดต่อคือใครนะครับ ซึ่งเวลาเราทำออกนะครับ เราก็แค่กด คิว อาร์ code check out อ่า แล้วก็สแกน อืม นี่ check out ออกแล้วเรียบร้อย อ่า โดยขั้นตอนนี้คือสถานที่ที่เนี่ยไม่มีการคิดเงิน พอเช็คเอาท์เสร็จปุ๊บก็จะออกเลย ทีนี้เรามาดูข้อมูลการติดต่อกันว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับ ที่เคยมีการทำทำเข้าและทำออกเข้ามา เราก็สามารถมาดูได้ว่า ใครยังไม่ออกไปบ้าง อ่า จากที่เราเคยทำเข้ามา อันนี้ขึ้นรูปหน้าบัตรประชาชนผมเลยนะ นี่เป็นยังไง เหมือนเดะ นี่แล้วในกรณีที่คนมาติดต่อทำบัตรหายจะทำยังไง เครื่องเราสามารถกดพิมพ์ได้อีกครั้งหนึ่ง อ่า อันนี้เราก็สามารถจะทำเป็นค่าปรับหรืออะไรก็แล้วแต่ ได้ อ่า ตรงนี้เรามีรองรับให้ อ่า เราก็จะได้กระดาษรองรับ ครับ โดยฟังก์ชันของตัวเครื่องของเรานะครับ ไม่ได้มีแค่การเสียบบัตรแล้วก็บันทึกผู้มาติดต่อเพียงอย่างเดียวนะครับ เรามี option เสริมก็คือเราสามารถคิดเงินได้ ก็เหมาะสำหรับบางหน้างานเนาะหรือว่าบางหมู่บ้านที่เจอปัญหาคนนอกเอารถเข้ามาจอด หรือว่าจอดค้างคืนอ่าทำให้ที่จอดไม่เพียงพอต่อรถ ก็ตัวนี้เราสามารถช่วยแก้ปัญหาได้ เราก็มีระบบคิดเงินเพื่อรองรับ และก็เราสามารถ สั่งเปิดไม้กั้นได้ด้วยครับเรามาดูฟังก์ชันของการคิดเงินกันนะครับ เราก็จะทำแบบเดิมนะครับทำเข้าก่อน อ่าเราต้องมีข้อมูลเข้าก่อนเนาะผมไม่ต้องพิมพ์แล้ว ผมเสียบบัตร รอให้บัตรกดอ่านให้ผม เราประหยัดเวลาในการ เข้า แล้วก็ เจ้าหน้าที่เขาก็ ใช้งานง่ายครับ อ่า ผมมาทำอะไร ดีวันนี้ เอาผมมาส่งของก็ได้ เอ๊ะผมมารับเหมาแล้ว นี้ อ่าแล้วเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันการคิดเงินกันนะครับว่า เราคิดเงินยังไง ปึ๊บ อ่า นี่เราก็จะขึ้นคำนวณค่าจอดมาเลย ว่าอ่าอันนี้เราตั้งไว้ก็คือแรกเข้าอ่ะสามสิบบาท เราก็ใส่ค่าที่เราอ่า เพิ่มชำระเงิน นี่ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนโปรไฟล์ได้ด้วยนะ โดยข้อดีของตัวเครื่องนี้มันก็คือช่วยให้ เจ้าหน้าที่อ่ะทำงานง่ายขึ้น คือไม่ต้องมานั่งกรอกอะไรเยอะ อย่างบางทีเรามีรปภอายุเยอะๆ บางทีเขาก็อาจจะ ต้องมากรอกอะไรเขาอาจจะไม่ค่อยเข้าใจ ซึ่งตรงนี้มันก็ช่วยลดภาระของทางรปภได้ แล้วก็เพิ่มความสะดวกรวดเร็ว ในการที่ผู้มาติดต่อติดต่อใช้เวลาน้อยลง ดีกว่าต้องมานั่งพิมพ์อะไรเยอะๆ มาดูกันว่าตัวเครื่องผมเนี่ยมันมีอะไรบ้าง เรามาพร้อมกับ สามารถ screenshot ได้ วิธีการใช้งานง่ายมาก และเราก็มาพร้อมกับตัวเครื่องอะความจุ สามสิบสองกิกะไบต์ เหมือนมือถือเครื่องนึงเลยครับ ด้วยเครื่อง VMS นะครับ ไม่ได้เหมาะแค่เฉพาะกับหมู่บ้านเท่านั้นนะครับ สามารถนำไปปรับใช้กับอาคารสำนักงานหรือสถานที่ราชการ ร้านอาหาร โรงแรม หรือว่าเป็นโรงเรียนที่มีการบันทึกข้อมูล ผู้มาติดต่อ เราสามารถนำไปปรับใช้ได้ทั้งหมด ซึ่งหากท่านสนใจหรือมีข้อสงสัยสอบถามเพิ่มเติม สามารถสอบถามได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ผมโทนจะดูแลและให้คำปรึกษาให้อย่างเป็นพิเศษเลยครับ ยินดีให้บริการครับผม ขอบคุณครับ